สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปายสู่ผู้สู่คน แลาะห้วยแลาะฮองแลาะโคกแลาะป่าครับ เราหาในอยู่ในกินพี่น้องเอ้ย นี่ครับผักติ๋วครับพี่น้องเอ้ย ยอดงามพี่น้องผักติ๋ว เราไปหามัน ในอยู่ในกินครับพี่น้องหามันหน่อไม้กันพี่น้องเอ้ย จะมีหน่อบ่พี่น้อง จะมีหน่อไม้บ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหูหลอดหูหลอดตาคนคนมาครับคน คนหาหลายๆพี่น้องเอ้ย มีหลอดหูหลอดตาก็เยอะพี่น้อง คนหาหลายหลายพี่น้องเอ้ย ที่พี่นอนมีแหนงบ่พี่น้อง แหนงไอ้น้อง แหนงใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ที่มีพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องเอ้ย แหนง แหนงแหนงแหนง แข็งพี่น้อง เท่านี้พี่น้อง